ประเด็นร้อนในวงการทุเรียนขณะนี้คงหนีไม่พ้นทุเรียนส่งจากไทยไปจีนมีการปนเปื้อนสารแคดเมียม ล่าสุดสำนักควบคุมพืชและวัสดุการเกษตรโชว์ตัวเลขสถิติการส่งทุเรียนไปจีนตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลค่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้ว ย้ำว่าจีนคือตลาดส่งออกทุเรียนสดที่ใหญ่ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย จึงขอแจ้งเตือนชาวสวนทุเรียนและบรรดาล้งรับซื้อทุเรียนทั้งหลาย อย่าส่งทุเรียนปนเปื้อนสารแคดเมียมและทุเรียนอ่อนไปจีนโดยเด็ดขาด อย่าทุบหม้อข้าวตัวเองที่มีมูลค่านับแสนล้านเลย ล่าสุดดร.นุชนาถ รังคดิลกและทีมงานห้องแลบจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เปิดเผยว่าสำหรับการส่งออกทุเรียนไปจีนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยส่งออกทุเรียนไปแล้ว เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ตันมีมูลค่าถึง เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทางจีนได้มีรายงานการแจ้งเตือนการตรวจพบการปนเปื้อนแคดเมียมในทุเรียนไทยที่ส่งออกไปจีน โดยได้มีการแจ้งเตือนมาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันมีการแจ้งเตือนแล้วจำนวน หก ครั้งจากผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุ สิบสอง รายและแหล่งผลิตจำนวน สิบห้า สวนจำนวน สิบหก ล็อต ซึ่งการปนเปื้อนแคดเมียมในทุเรียนอาจเป็นผลมาจากแคดเมียมที่มีอยู่ในดินและน้ำบริเวณแหล่งปลูกรวมถึงปุ๋ยที่ใช้ที่เป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์โดยเฉพาะมูลสุกรที่มีปริมาณแคดเมียมสูงกว่ามูลวัวหรือมูลไก่ ด้วยเหตุนี้ทางสถาบันยินดีให้บริการตรวจวิเคราะห์ปริมาณแคดเมียมในทุเรียนแก่ผู้ส่งออกไทยหรือเกษตรกรที่ต้องการตรวจ สามารถติดต่อได้ที่แผนกปฏิบัติการวิเคราะห์ คุณเนตรทรายโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด ห้า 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 ต่อ แปด หก สอง ศูนย์ หรือคุณปิยพลโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า สาม แปด ห้า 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 ต่อ แปด ห้า เจ็ด ศูนย์